ต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูนกเล็กนะคะ
ครับ
ไซนอนขวัญ ชื่อไซนอนขวัญเหรอลูก
ใช่ครับ
ไซนอนขวัญนี่เป็นภาษาอะไรคะ
ภาษาไทยครับ
ภาษาไทย ภาษาไทยน่ะนะ
ครับ
ไม่ใช่ภาษาไทยใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วแล้วแล้วชื่อไทยใหญ่เราชื่ออะไร
หนุ่มกวนครับ
หนุ่มกร
ใช่ครับ
ที่บ้านเรียกหนุ่มกรเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ชื่อเล่นว่าหนุ่ม
ชื่อเล่นว่าหนุ่มนะคะเป็นคน
ใช่ครับ
เป็นคนไทยใหญ่
ใช่ครับ
มาเมืองไทยได้กี่ปีแล้วคะ
มาตอนสงกรานต์ครับ
มาตอนสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือย้ายโรงเรียนมา
ใช่ครับ
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุสิบสามแล้วครับ
อายุสิบสามใช่ไหมคะ แล้วตอนที่อยู่ไทยใหญ่ได้ได้เรียนหนังสือไหมคะ
เรียนครับ
เรียนถึงปอะไรแล้วลูก
ปหกปเจ็ดแล้วครับ
ปเจ็ดเขามีถึงกี่กี่ปอะลูกที่ไทยใหญ่อะ
ใช่ครับ มี ปสิบเอ็ดครับ
มีปสิบเอ็ดด้วย
นี่ครับ
มีตั้งแต่ปอะไรป
ปหนึ่งอนุบาลป
อนุบาลก่อนอนุบาลอะไร
อนุบาลใช่ อนุบาลปหนึ่ง
อนุบาลอนุบาลมีกี่ชั้นกี่กี่ชั้นอนุบาลหนึ่งชั้น
หนึ่งชั้นครับ
อนุบาลแล้วก็ปหนึ่งเลยไม่มีอนุบาลสองอนุบาลสามไม่มี
ปหนึ่งใช่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอคะอ๋ออนุบาลหนึ่งแล้วเราได้ได้เรียนไหมอนุบาลหนึ่ง
เรียนครับ
เรียนอนุบาลหนึ่งตอนนั้นกี่ขวบ
หมกประมาณห้าขวบครับ
ห้าขวบห้าขวบเรียนอนุบาลหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นมาปหนึ่ง หกขวบปสอง เจ็ดขวบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปสามแปดขวบปสี่ เก้าขวบ ใช่ไหมกูไล่ถูกไหมเนี่ยป
ถูกครับ
ปห้าปห้าเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด
ปห้าสิบเอ็ดเลยเหรอปห้าสิบเปล่าปห้าสิบขวบหรือเปล่าหรือว่าสิบสิบขวบ
ใช่ครับ สิบขวบครับ
ครูงงเลยครูไล่งงแหละอ่ะสรุปว่าเราเรียนเราเรียนเราเรียนจบปอะไรนะที่
ตอนนั้นไม่มีปหกครับปห้าแล้วก็ขึ้นปเจ็ดนะครับ
ปห้าเราขึ้นปเจ็ดแล้วเราไม่ขึ้นปหกเหรอ
ปีนี้ไม่มีไม่มีปหกครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่หนึ่งปีไม่มีปหกครับปห้าแล้วก็ปปเจ็ดแล้วครับหนึ่งปีไม่มีปหกครับ ปีผ่านแต่ว่า ขึ้นแล้วก็เริ่มมีอีกไม่ขึ้นแล้วก็ไม่มีอีก
งงมากเลยเนี่ย <laughs> เอาเราเราเรียนอะไรบ้างเอาเราเรียนเอาเอาไล่ไล่ของเราก่อนเอาเราเรียนเราเรียนอนุบาล
อนุบาลปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกปหกไม่มีปีนี้ไม่มีปหก
อืม อืม อืม
ปีหน้ามีปหกอีก
ปีหน้าถึงจะมีปหกเราไม่ได้เรียนปหก
ใช่ครับ ไม่มีเรียน
เราไม่เรียนปหกแต่เราไปเรียนปเจ็ด
ใช่ครับ ครูเขาทำแบบนั้นครับ
อ๋อครูเขาทำแบบนั้นโควิดหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเพราะโควิดเราก็เลยไม่ได้เรียนปหก
ใช่ครับ
เราไปเรียนปเจ็ดเลย แล้วปมีปอะไรอีกปแปด
ใช่ครับ
ปแปดเราได้เรียนยัง
ไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียนปแปดจบแค่ปเจ็ดมาอ๋อปเจ็ด พอจบปเจ็ดแล้วก็ย้ายมาเมืองไทย
ใช่ครับ
อืม อ่าถ้างั้นก็ต้องเรียนแล้วเรียนที่โรงเรียนเนี่ยเขาเรียนเรียนภาษาเป็นภาษาอะไรลูกเป็นภาษาไทยใหญ่หรือว่าเรียนเป็น
ภาษาพม่าครับ
เรียนเป็นภาษาพม่าแสดงว่าเราก็อ่านออกเขียนได้ภาษาพม่าเลย
ใช่ครับ
แล้วภาษาไทยใหญ่เนี่ย
เขียนได้ครับ
ภาษาไทยใหญ่ก็เขียนได้อ้าวแล้วเราไปเรียนยังไง
ได้ครับ เรียนแบบว่าอ่าน กอไก่เหมือนครูสอนนี่ครับ
อ่าฮะ แล้วไปเรียนที่ไหนลูกภาษาไทยใหญ่
เรียนที่ครูไทยใหญ่ครับมันมีโรงเรียนมันไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันยังไง
โรงเรียนไทยใหญ่มีที่หนึ่งโรงเรียนพม่าเออโรงเรียน โรงเรียนพม่ามีที่หนึ่งแบบนี้ครับ
อ้าวแยกกัน
ครับ
แยกกันไม่ไม่ได้ไปด้วยกันเหรอคะ
ไม่ครับ
อ๋อแสดงว่าโรงเรียนที่เราเราไปทั้งสองโรงเรียนเลยเหรอคะ
ทำ ทำ ทำเรียนแล้วก็อยู่วัดครับ
อยู่วัด
เรียนที่วัดครับ ภาษา
หนูไปภา
ภาษาพม่าอ๋อภาษาไทยใหญ่เรียนที่วัดครับ
ภาษาไทยใหญ่เรียนที่วัด
ใช่ครับ
ภาษาพม่าไปเรียนที่โรงเรียน
ใช่ครับ
แล้วแล้วเราไปเรียนไปเรียนที่วัดนี่คือแบบแต่งชุดยังไงไปเรียน
ใส่ชุด แบบ อาจารย์แบบนั้นครับ
เป็นพระ
เออ
อ๋อไซนอนขวัญก็บวชเป็นพระ
ใช่ครับ
บวชเณรเหรอลูก
ทำ ทำมาแล้วครับ
ทำมาแล้ว บวชเป็นพระเลยเหรอเป็นเป็นเณรน่ะเหรอคะ
ใช่ทำมาแล้ว
อ๋อบวชตั้งแต่ตอนกี่ขวบลูก
จำไม่ได้ครับ
อืมจำไม่ได้แล้วก็แสดงว่าบวชตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่ที่วัด แล้วไปเรียน
พม่า
ไปเรียนที่โรงเรียนของพม่า
ใช่ครับ
แล้วก็กลับมาเรียนภาษาไทยใหญ่
ใช่ครับ
ที่วัดที่วัดสอนภาษาไทยใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเราพูดสื่อสื่อสารเราพูดกันเราใช้ภาษาอะไรเป็นหลักลูก
ภาษาไทยใหญ่ครับ
ใช้ภาษาไทยใหญ่เป็นหลักใช่ไหมคะ แต่เราก็อ่านออกเขียนได้ภาษาพม่าก็อ่านออกเขียนได้ใช่ไหม
นิดหน่อยครับพม่า
ยากไหมภาษาพม่ายากไหม
ยากนิดหน่อยครับ
ยากนิดหน่อย
แต่ว่าคนเก่งนี่ไม่ยาก
อ๋อถ้าคนเก่งไม่ยากโอเค <laughs> แล้วเราเป็นคนเก่งไหม
ไม่รู้ครับ
เอ้าแล้วเรา แล้วเราคิดว่ามันยากไหมล่ะ
ยากครับ
ยากแสดงว่าเราไม่เก่งอะสิ
เออ
<laughs> เก่งทำไมจะไม่เก่งเก่งทุกคนแหละอ่าเนี่ยแล้วตอนนี้อ่านอ่านออกเขียนได้ภาษาไทยอ่านได้ยัง
ได้นิดเดียวครับนิด
ได้แล้วใช่ไหมอืมอ่านอ่านออกเขียน
ใช่ครับ ตอนมา พูดนิดหน่อยก็ไม่ได้ครับ
ตอนมาตอนมาพูดไม่ได้เลยแล้วฟังรู้เรื่องไหมคะ
ใช่ครับ ไม่รู้ครับ
ฟังฟังไม่รู้เรื่องเลยเออเจอครูนกเล็กครั้งแรกเป็นยังไงตอนมาสมัครเรียนอะ
ก็รู้สึกว่าน่ากลัว
ครูนกเล็กน่ากลัวเหรอ
ไม่เห็นครูอ่ะครูแบบว่าไม่มีไม่เห็นครูครูไทยอ่ะ
อ่าไม่เห็นไม่ไม่เคยเห็นครูไทย
ไม่เคยเห็นเออ ใช่
อืมแล้วก็มาเจอครูนกเล็กเลยใช่ไหมคะเขาบอกว่าเนี่ยต้องมาอยู่ห้องครูนกเล็กเห็นครูนกเล็กครั้งแรกน่ากลัวเลยใช่ไหมคะ
นิดหน่อยครับ
ดุไหมครูนกเล็กดุไหม ตอนแรกดุไหม ดุแล้วตอนนี้ดุไหม
หนุกครับ
ดุ <laughs> ก็ยังดุอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออครูนกเล็กชอบดุยังไง
ชอบทำเรื่องตลกแบบนั้น
อ๋อเชื่อชอบทำเรื่องตลกนี่มันดุอะ
นิดหน่อยครับ
<laughs> เอออะไรที่ที่ครูนกเล็กทำเรื่องแล้วเราตลกอ่ะ
ตอนเรียนครับแล้วก็เห็นที่ในโทรศัพท์
อ๋อในโทรศัพท์ด้วย แล้วก่อนก่อนหน้าที่จะมาเมืองไทยเนี่ยเคยเห็นครูนกเล็กในโทรศัพท์มาก่อนไหม
ไม่เคยเห็นครับไม่รู้จักชื่อก่อน
ไม่รู้จักชื่อด้วย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วมารู้จักชื่อครูนกเล็กได้ไงเห็นโทรศัพท์ครูนกเล็ก็
ก เขาเคยเขาพูดแล้วก็เคยยินแล้วก็มาเรียนแล้วก็รู้จักแล้ว
อ๋อรู้จักแล้วรู้ได้ไงว่าครูนกเล็กอยู่ในโทรศัพท์
ชื่อที่ป หกชายดาวพูด
หมายถึงลาวคำอะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อลาวคำเขาบอกอืมลาวคำเขาเป็นลูกศิษย์ครูนกเล็กลาวคำเขาแนะนำให้หนูไปดูคลิปวิดีโอด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราได้ได้ฝึกฝึกอ่านกับคลิปครูนกเล็กไหมคะ
ฝึกอ่านครับ
อืมได้ฝึกอ่านแล้วคิดว่าดีไหมที่ครูนกเล็กเนี่ยทำสื่อแบบนั้นอะ
ดีครับ
มันดียังไง
ที่ฝึกอ่านให้มันเข้าใจได้ครับเข้าใจง่าย
อ๋อเข้าใจง่ายแล้วเราก็ได้ฝึกซ้ำๆได้บ่อยๆได้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แต่เราก็ อ่านเก่งเขียนเก่งขึ้นแล้วนะ
ครับ
ลายมือสวยด้วยตั้งใจเรียนด้วยตอนที่เราเรียนอยู่ที่พม่าตั้งใจเรียนไหม
ไม่รู้ครับแต่ตอนนั้นพูดภาษาเขาไทยพม่าไม่ได้แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเรียนยังไง
อ๋อหมายถึงว่าที่เราแบบว่าไปเรียนที่โรงเรียนพม่าเนี่ยเราต้องสื่อสารเป็นภาษาพม่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราเราพูดภาษาพม่าเขาไม่ได้เหรอ
ได้ครับ
พูดได้
นิดหน่อย
อ๋อพูดได้นิดหน่อยแสดงว่าในในโรงเรียนก็จะต้องมีทั้งคนพม่าคนไทยใหญ่
มีครับ
แล้วมีคนอะไรอีก กะเหรี่ยงมีไหม
ไม่รู้ครับ ไม่รู้จักกระเด็น
ไม่รู้จักกะเหรี่ยง แล้วมีคนอื่นๆอีกไหมมอญอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีครับ
มีมีมอญด้วยอืมก็แสดงว่าเขาเรียนเรียนเรียนรวมกัน แต่ก็เรียนภาษาพม่าเนาะ
ใช่ครับ
อืมก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วแล้วแล้วการเรียนของเขาเขาเขาสอนยังไงบ้าง
สอนแต่ไม่ไม่สอนแบบครูครับไม่เอาไม่มีทีวีแบบเนี้ย
เอาไม่มีทีวี
สอนแบบตรงนี้ครับ
สอนแบบตรงนี้ใช้กระดาน
ใช่ครับ
ยังไงบ้างลูก
แล้วก็ครูเขียนเอา แบบดินสอแล้วก็เขียนให้แล้วก็เขียนตาม
ดินสอที่เป็นเป็นช็อกช็อกกระดานเขียวๆอย่างนี้หรือเปล่าเป็นเป็นเขียวๆอย่างนี้เหมือนกันไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
เขียนเขียนแล้วก็แล้วก็เขียนตามอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วก็ ใช่ครับอ่านก็อ่านตามแบบนั้น
อ่าอ่านก็อ่านตาม แล้วเริ่มอ่ะอักษรอักษรของพม่ามีอะไรบ้างท่องท่องท่องให้ครูนกเล็กฟังดิ
อักษรแต่ว่าหนังสือเหรอครับ
อ่ะเหมือนกอไก่อ่านว่ากออะไรเงี้ยมีมีไหมเด็ก
มีมีครับไม่มีแบบนั้นครับ
อ่ะแล้วเขาเขาสอนเริ่มสอนอ่านยังไงอะ
ก็
เริ่มต้น
กอไก่แบบว่ากากีนี่ครับ
กากี แล้วอะไรอีก
ขอไข่ก็แบบว่าค่าคุย
คาโคย คอควาย
ภาษามันไม่เหมือนคอควายบอกว่า หน้าจีเนี่ย
หน้าจีอ๋อก็จะเป็นเรียงไป แล้วนับหนึ่งภาษาพม่าพูดว่าอะไร
ติดครับ
ติด สองอะ
นิด
นิด ติดนิดหนึ่งสองติดนิดสามอะ
สามตรงครับ
ตรง สี่
เลครับ
เลห้า
งาครับ
งาหก
เช่าครับ
เช่าเจ็ด
คนครับ
คนแปด
ฉีดครับ
เก้า
โกครับ
สิบ
ตะแสครับ
เอาไหนนับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาพม่าเร็วๆสิ
ติดนิดตรงเลงาเช่าคนชีดโกตะแส
โอ้ยเก่งนะเนี่ย แล้วภาษาไทยใหญ่ล่ะ
หนึ่งครับ
เอาเหมือนไทยเลย
ใช่ครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
แต่ว่ายี่สิบเป็นเศร้าหนึ่งครับหนึ่ง
ซาวอืม อืม แล้ว เอ่อ หิวข้าวแล้วพูดภาษาไทยใหญ่พูดว่าอะไร
ต้องไม่เข้าเลยครับ
อะ
ต้องไม่เข้า
ต้องไม่เข้าต้องไม่เข้าแปลว่าหิวข้าวแล้ว
ใช่ครับ
อืมแล้วทุกวันนี้เรากลับไปนี่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะ
คุณพ่อทำงานต่างต่างจังหวัดครับ
อ๋อคุณพ่อทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยู่กับใครลูก
แม่ครับ
อยู่กับแม่แล้วคุยกับแม่นี่คือคุยภาษา
ไทยใหญ่
ไทยใหญ่แล้วคุยภาษาไทยกับแม่ไหม
คุยครับนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยได้ฝึกคุยภาษาไทยกับแม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไซนนขวัญมีพี่มีน้องไหมคะ
ไม่มีพี่ครับมีคนเดียวครับ
เป็นลูกคนเดียว
ใช่ครับ
อ๋อ ตอน อยู่ที่นู่นอยู่ที่นู่นน่ะกับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ พูดไม่เป็นนะครับตอนนี้
พูดไม่เป็น ลืมภาษา
ลืมนิดหน่อยครับ
ลืมนิดหน่อยแล้วมีเพื่อนสนิทอยู่ที่นู่นไหมคะ
ไม่มีแล้วครับตอนนี้เขาไปเรียนนะครับไปเรียนต่างจังหวัด
ไปเรียนต่างจังหวัด
ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ เขายื้อกันอ่ะ
ฮะ
เขายื้อกัน
เขา เขายิงกันน่ะเหรอเขายิงกันใครยิงกัน
พม่ากับ ไทยใหญ่ ยิมกันหน้าที่อ่ะ
อ๋อ อ๋อยิงกันหน้าที่หมายถึงว่าเขารบกัน แล้วสาเหตุที่เราแบบย้ายมาอยู่เมืองไทยเพราะอะไรอะลูก
พอยืมกันครับ
เพราะว่ายิงกัน อืม เพราะเขายิงกันแล้วมันมันส่งผลต่อกันที่เราใช้ชีวิตอยู่ยังไงที่ที่นู่น
ใช่ มันแบบว่า เขายิงกันแล้วก็มา มาที่ไทยใหญ่ แล้วก็ เลย แยกย้ายกันหมด
อ๋อแล้วเราเห็นเห็นเห็นพม่าเราเคยเห็นไหมแบบมากองทัพเขาแบกปืนมาเราเราเห็นเลยไหมเขาเห็น
ไม่เคยเห็นครับ
ยังไม่เคยเห็น
ตอนเล็กไม่เคยเห็นแต่ว่าแม่พูดให้ฟังครับ
อ๋อแม่พูดให้ฟังแล้วเราตอนที่เราอยู่บ้านเราได้ยินเสียงเขายิงกันอะไรอย่างงี้ได้ยินไหม
ยินครับ ยินครับ
ได้ยินใช่ไหมอืมแต่เดี๋ยวมันก็ใกล้บ้านเรามากสิคะ
ใกล้ครับ
อ๋อก็อันตรายเลยแม่คงเป็นห่วงก็เลยให้เรา มานี่พอแม่มาทำงานที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แม่ทำงานที่นี่กี่ปีแล้ว
ประมาณสิบปีครับ
สิบปีเลยเหรอคะแล้วระหว่างที่แม่เขาทำงานอยู่ที่นี่แม่เขากลับไปเยี่ยมเราที่ที่บ้านไหม
เยี่ยมครับ
ไปบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยครับทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเนี่ยบอกว่า
ไม่บ่อย อ๋อ อืม แล้ว พอมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เป็นยังไง
รู้สึกสนุกครับ
รู้สึกสนุก
ไม่เคยมาครับ
ไม่เคยมามาครั้งแรกเลยแล้วตอนแรกมาเนี่ยไม่กลัวเหรอคะกลัวไหม
ครับ ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว อืม
เห็นบ้านมันเยอะแยะแล้วก็สนุก
เห็นบ้านมันเยอะแยะแล้วก็สนุกอืม ชอบชอบอะไรที่เมืองไทย
ชอบเล่นครับ
ชอบเล่น เล่นอะไร
เล่นแบบว่าเล่นกับเพื่อนครับ
เล่นกับเพื่อน ชอบเล่นอะไรมั่ง เล่นกับเพื่อนเล่นอะไรกัน
ก็ นั่งดูโทรศัพท์ครับ
นั่งโทรศัพท์อยู่ที่นู่นมี มีโทรศัพท์ให้ดูไหม
มีครับแม่แม่ซื้อให้
มี แม่ซื้อให้แล้วมีสัญญาณโทรศัพท์อะไรปกติใช่ไหมคะ
มีครับ
อืม แล้วรายการรายการในโทรศัพท์ที่เราดูเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรายการแบบของคนไทยใหญ่ไหมหรือว่าเป็นดูรายการของคนไทยหรือว่าต่างชาติหรือว่ายังไง
ไม่มีครับแบบนั้น
อ้าวแล้วเราดูอะไรในโทรศัพท์
ดูการ์ตูนแบบนั้น
การ์ตูนอะไรที่เราดู
เออหนูครับแต่ว่าหนู
การ์ตูนหนู
กับ
แล้วก็มีแมวเหรอที่มันวิ่งไล่จับกันน่ะ
เออ ใช่ครับ
ทอมแอนเจอรี่เหรอ
ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ อืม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  แล้วแล้วพอเข้ามาเรียนที่เนี่ย หนูชอบไหม
ชอบครับ
ชอบอะไรโรงเรียนของคนไทย
มันไม่มีอะมันไม่มีเหมือนกันหมดครับ
ไม่มีอะไรบ้างที่ที่ที่เราที่เราแบบไม่มีที่นู่นอ่ะ ที่
ขนมก็ไม่ขายที่โรงเรียนครับ ไป
ขนมไม่มีขายที่โรงเรียน
ไปซื้อข้างนอกครับ
อ่าแต่ที่ที่เมืองไทยมีขนมขายในโรงเรียน
มีครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
ชอบ <laughs> ชอบชอบที่มีขนมขายที่โรงเรียนเออแล้วอะไรอีก
แล้วก็ไม่เลือนไปไกลครับ
ไม่ต้องเดินไปไกล ยังไงอะคะ
ไปซื้อขนม
อ๋อไม่ต้องเดินไปไกลไปซื้อขนมอืมอะไรอีก
แล้วก็ ห้องน้ำก็มันมีสวยผู้หญิงกับผู้ชายมันไม่เข้าร่วมกัน
อ๋อห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายแยกกันไม่ต้องเข้ารวมกันแสดงว่าที่นู่นเขาเข้ารวมกันเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม อืมอืมอืม แล้วอะไรอีกที่ชอบ
เล่นแล้วก็มีสนามเล่นที่สนามเล่น
อ๋อมีเล่นมีสนามเล่นนี่เราก็ชอบ อืม อืม แล้วมีอะไรอีกไหม
ไม่มีครับ
อืม แล้วแล้วคุณครูคุณครูที่โรงเรียนน่ะเป็นยังไงที่นู่นน่ะที่นู่นคุณครูที่โรงเรียนเขาเป็นยังไงเขาเป็นลักษณะยังไง
แบบ เขาก็ดีครับ
อืมดียังไง เขาสอนดี
เขาก็สอนดีนิดหน่อยเป็นเป็นไทยใหญ่ก็มีครับเดี๋ยวพม่ามีเยอะกับไทยใหญ่ครับ
อืม อืมอืมเขาสอนยังไงคุณแชร์ให้ครูนกเล็กหน่อยสิครูนกเล็กจะได้เอามาปรับใช้ว่าแบบเออเขาสอนแบบนี้ดีนะครูนกเล็กจะได้เอามาปรับใช้อะไร จะได้เอาไปสอน เด็กๆที่โรงเรียน
เขาสอนแต่ว่าเขาสอน หนังสือมันไม่เหมือนกันครับ
อืมยังไงอะลูก
เขาเขียนพม่ามันเยอะไทยใหญ่ไม่มีสักนิดครับ
หรอทำไมอ่ะ
ก็ลิกมันหนังสือมันไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ แต่ว่าหนังสือไทยใหญ่ไม่มี แล้วเราเรียนยังไงเราเรียนผ่านยังไง
เรียนมันมีภาษาไทยใหญ่ก็มีหนังสือ ที่มันมีกับหนังสืออันใหญ่มันนะ
อืมเอาไว้ให้เราเรียน อืม แล้วภาษาไทยใหญ่นี้เขามีตัวอักษรอะไร
มีครับ
ไม่เหมือนไหม
มีครับ
มีอะไรมั่งหรอ
มีกับสระแล้วก็
สระภาษาไทยใหญ่มีอะไร อะไรมั่ง
สระก็มี มันไม่เหมือนมันมีไม่มีเยอะครับ
ไม่มีเยอะแต่ภาษาไทยมีเยอะไหม
ใช่มีเยอะครับ
ไม่เยอะจำได้หมดยัง
นิดหน่อยครับ
เออนิดหน่อยนะอ่าแล้วพยัญชนะของไทยใหญ่อะ
ก็มันมีสิบหกตัวครับ
พยัญชนะของไทยใหญ่มีสิบหกตัวนะคะ อืมมีอะไรบ้างลูก
แต่ว่าก้าข้างงาน
กะ ค่ะ
งะ
งะ อะไรอีก
จะ
จะ
ซะ
สะ
เงีย
เนี่ย
ตะ
ตะ
ทะ
ทะ
นะ
นะ
บะ
ปะ
พะ
ผะ
มะ
มะ
ยะ
ยะ
ละ
ละ
วะ
วะ
หะ
หะ
อะ
อะเอาไม่สิบหกเนี่ยมันสิบเจ็ดอ่ะ
ไม่จำไม่ได้
เออจำไม่ได้ อืมแต่เราก็ยังยังยังอ่านออกเขียนได้ภาษาไทยใหญ่อยู่ใช่ไหมอย่าไปทิ้งนะลูกนะอืมบางคนอาจจะแบบมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลืมมาเรียนภาษาไทยอย่างเดียวแล้วจะลืมแต่สภาพแวดล้อมเนี่ยมีมีมีผลต่อการสื่อสารต่อการเรียนรู้เรื่องภาษาแหละทำให้หนูแบบ พูดได้เร็วแล้วก็อ่านก็ออกเขียนก็ได้ถูกต้องไหมคะเออเพราะว่าเราได้พูดทุกวัน
ถูกครับ
เนาะอืมอ่ะที่โรงเรียน ที่โรงเรียนเนี่ยเรียนเป็นยังไงเรียน สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกวิชาอะไรที่เรียนแล้วสนุกที่สุด
มันเป็นที่ วิชา แบบสังคมแบบนั้น
วิชาสังคมสนุกมาก
แล้วก็วิชาครูนกเล็กนะ
อ๋อวิชาอะไร
จำไม่ได้ครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ภาษาไทย ภาษาไทยใช่ไหมภาษาไทยคณิตศาสตร์
อ่ะ
อืม ครูนกเล็กก็สอนคณิตศาสตร์กับภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วย
ใช่
ภาษาอังกฤษจำได้ไหม
จำได้ที่ใดครับ
จำได้นิดหน่อย
มันไม่เหมือนกันครับภาษาพม่าแล้วก็ภาษาไทยใหญ่
อือฮึ
อังกฤษเขาสอนไม่เหมือนกัน
อ่าเขาสอนยังไงอ่ะ
เขาสอนแบบว่า รู้ล่าก็แบบว่ามันมันเสียงมันไม่เหมือนกันครับ
เสียงไม่เหมือนกันนะคะออกเสียงไม่เหมือนกันอาจจะเป็นแบบสำเนียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ไม่เหมือนกัน
มันก็มีเยอะแยะครับ
อ่ะอย่างเช่นแบบ hello good morning
แต่นี่ก็เหมือนครับ
เราพูดยังไง เหมือน อะไรไม่เหมือนกัน my name is
เหมือนครับ
เหมือน อืม แล้ว มาเนี่ย ตอนนั้นอะมาพูดไม่ได้เลยพูดไทยไม่ได้เลย
แต่ว่าเล่นเกมก็ผิดพูดได้นิดหน่อยครับ
เล่นเก
เล่นกับคนไทยครับ
อ๋อเล่นกับคนไทย เพื่อนคนไทยคนแรกของเราคือใคร
ที่มาคนแรกครับ
อืม
ชัยดุลีครับมาคนแรก
ไซนิวเลเหรอ
เขามาอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เขาพูด
ไซนิวเลก็ไม่ใช่คนไทย
ไม่มีออมีชายดาวคำครับชายดาว
ลาวคำก็ไม่ใช่คนไทย
มันพูดได้ครับ
อ่าเขาพูดได้แต่ครูอยากอยากรู้ว่าเพื่อนที่เป็นคนไทยเลยอ่ะ คนไทยอ่ะ
ส้มครับ
ส้มส้มก็ไม่ใช่คนไทยส้มคนมอญ
เอามันพูด
เขาพูดไทยคล่องเออแต่ครูอยากรู้ว่าที่เป็นคนไทยเลยอ่ะ
ความ
ที่เป็นคนไทยแท้ๆเลยอ่ะ
ไม่มีใครครับ
ไม่มีใครเลยเหรอไม่มีคนไทยแท้ๆเป็นเพื่อนเธอเลยเหรอ
ไม่มีครับเรียนทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเราก็จะเล่นกับกลุ่มของเราใช่ไหมคะ แต่แต่ทั้งห้องก็เป็นเพื่อนกันอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
อ่า โอเค <laughs> แล้ว มีวิชาไหนเรารู้สึกว่าเรียนแล้วไม่ชอบมีไหม
มีไม่มีทั้งหมดครับ
มีทั้งหมดคืออะไรไม่ชอบทั้งหมดเลยเหรอ
ชอบทั้งหมดครับ
ชอบทั้งหมดอ๋อชอบทั้งหมด ชอบทุกวิชาเลย
ใช่ครับ
มีวิชาไหนที่ไม่ชอบมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยชอบหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้อยากไปโรงเรียนไหม
อยากครับ
ทำไมถึงอยากไปโรงเรียน
มันมีเพื่อนเยอะที่บ้านไม่มีเพื่อนครับ
ที่บ้านไม่
แม่ก็ไปทำงานมา
เหงาใช่ไหม
มา มีคน
อยู่คนเดียว
ใช่ครับ
อยู่คนเดียวชอบที่ไปโรงเรียนมากกว่าอ่า อืม แล้ว อยู่ที่โรงเรียน มาอยู่เมืองไทยเนี่ย เอาเอาตอนตอนที่อยู่ที่นู่นเนี่ย เรา เคยโดนเพื่อนแกล้งไหม
โดนครับ
แล้วเราเคยแกล้งเพื่อนไหม
ไม่ครับ
จริงอะ
แม่ไม่ให้แกล้ง
แม่ไม่ให้แกล้ง
ให้แต่ว่าแกล้งแม่ตีครับ
อ๋อแม่จะตีถ้าเกิดว่าไปแกล้งเพื่อนแล้วเราอยู่ที่นู่นเราโดนเพื่อนเพื่อนแกล้งเนี่ยเพื่อนเพื่อนเขาแกล้งอะไร
แต่ว่าต่อยนิดหน่อย
ต่อยด้วย
ไม่ใช่ต่อยหัวครับต่อยขาแบบนี้
ต่อยอะไร
ต่อยแขน
ต่อยแขนต่อยขาเล่นกัน
ต่อยมือ
เล่นเล่นกันหรือเขาต่อยเพราะเขาโกรธเราหรือ
ต่อยโขดเขาโกรธครับ
ทำอะไรให้เขาโกรธ
แล้วก็เขาแพ้แล้วเขาเขาโกรธ
อ๋อเขาแพ้เขาโกรธแล้วก็เลยมาต่อยเรา แล้วเราจัดการเขายังไงเราก็คุยกับเขายังไง
ก็ ไปบอกครูแบบนั้น
อ๋อบอกครู แล้วมาอยู่เมืองไทยนะคะอยู่เมืองไทย
ไม่มีไม่มีแกล้ง
เราไปแกล้งเขาไหม
แกล้ง
<laughs> อยู่ที่นู่นไม่แกล้งใครแล้วมาอยู่นี่แกล้งเพื่อนน่ะ
นิดหน่อยครับ
อ้าวทำไมถึงไปแกล้งเพื่อนน่ะ
เล่นกับชายยูเลครับ
อ๋อเล่นกับไซนิวเลแล้วเล่นอะไรกัน
ก็มีจับกันแบบนี้
เล่นวิ่งไล่จับกันแกล้งอะไรเพื่อน
ก็ ต่อยขานิดหน่อย
อืมแล้วเพื่อนชอบไหม
ไม่รู้
เอ้า
เขาว่ามันตลกแบบนั้น
อ๋ออย่าไปทำเขานะเข้าใจไหมเอออย่าไปแกล้งแรงๆเจ็บๆไม่เอา ถามเพื่อนก่อนว่าอยากเล่นอย่างนี้ไหม
ครับ
อืมบางทีเพื่อนเขา เพื่อนเขา อาจจะไม่ได้อยากเล่นในในสิ่งที่เราอยากเล่น
ใช่ครับ
เออใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเราก็ต้องถามเพื่อนเขาก่อน เออ แล้ว แล้วเราโดนเพื่อนแกล้งไหมอยู่ที่เนี่ย
ไม่โดนใครครับ
ไม่โดนใครแกล้งเลยเพราะเราแกชิงแกล้งก่อน <laughs> เออ ชอบครูแบบไหน
ชอบครูใครครับ
ชอบชอบให้ครูสอนแบบไหนชอบครูลักษณะยังไงที่เราแบบชอบอุ้ยอยากเรียนกับครูคนนี้จังเลยชอบครูคนเนี้ยเพราะอะไรอะไรเงี้ย
เพราะมันตลกนิดหน่อย
ชอบแบบไหนนะ ชอบครูที่มีลักษณะยังไง
ก็ สอนหนังสือแล้วก็มันยิ้มอ่ะหวังคน ครูหวังคนไม่เห็นยิ้มเลย
อ๋อชอบครูให้มีรอยยิ้มใช่ไหมคะอืม
แล้วก็ให้มันมีเรื่องตลกแบบนั้นมันก็สนุก
อ๋อให้มีเรื่องตลกจะได้สนุกใช่ไหมคะอืมครูบางคน ครูบางคนทำไม
ก็มันไม่ยิ้มแต่ว่าสอนหนังสือก็เข้าใจง่าย
อืมเวลาเราเราคุยถึงคนอื่นเนี่ยเราจะไม่ไม่แทนคำว่ามันนะลูกเอออันนี้เราเราจะไม่แทนคำว่ามันเป็นการให้เกียรติกัน มันเนี่ยเอาไว้ใช้กับคนแล้วก็ สิ่งของกับสัตว์ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษมันเนี่ยเอาไว้ใช้กับสิ่งของกับสัตว์ เออเราจะไม่ใช้มันนะเป็นการให้ เอ่อมันจะไม่ให้เกียรติกัน นะ เขาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ นะเออ ชอบให้คุณครูยิ้มใช่ไหมคะบางครูบางคนไม่ยิ้ม
ใช่ครับ
อืมแล้วยังไงอีกแบบครูแบบไหนที่เราแบบรู้สึกไม่ชอบเลยไม่อยากไม่อยากให้ครูทำแบบนี้เลยไม่อยากเรียนด้วยเลยอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ
เอ้ามันก็ต้องมีสิครูที่แบบว่าครูทำแบบเนี้ยทำให้ผมแบบไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ ทำก็ไม่เป็นไรครับมันสนุก มันสอนเข้าใจง่าย
หรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอแล้วถ้าเกิดว่าครูแบบเข้าไปมีบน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 ได้เหรอ เราชอบเหรอ
ไม่รู้
เราชอบไหมบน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 
ไม่ครับ
อ้าวก็แสดงว่าเราก็ไม่ชอบครูที่บ่นนะสิ ใช่ไหม เอาทีนี้ถามย้อนถามใหม่ ครูแบบไหนที่ไม่ชอบ
แบบ อย่าให้ ไม่มีใครครับ
ยังไง
ก็ให้สอนแต่ว่าเขาสอนหนังครูอะก็สอนหนังสือมันก็เข้าใจง่ายครับอังกฤษแบบนี้
อืม ค่ะ
แต่ว่าไม่มีใครที่ไม่สอนหนังสือให้เข้าใจไม่ง่ายไม่ ยากไม่ใช่ครับ
ไม่มีเลยใช่ไหมอ๋อแสดงว่าคุณครูทุกคนสอนดี
ใช่ครับ
โอ้ คุณครูได้ยินนี่ปลื้มใจเลยนะเนี่ยทุกคนน่ะ ได้ยินอย่างเนี้ยเออแค่นักเรียนแบบเรียนแล้วมีความสุข ก็ ปลื้มใจแล้วเนี่ย อ้าวแล้ว มองอนาคตว่า เราอยากจะทำงานอะไร
ทำงานแต่ว่าเป็นโรงงานแบบนี้ครับ
ทำโรงงานทำไมอ่ะทำไมถึงอยากทำแค่โรงงาน
อยากมีเงินมาเลี้ยงรักษาแม่แบบนี้
อยากมีเงินมาเลี้ยงมารักษาแม่ โรงงานแบบไหนที่เราอยากจะทำ
แบบไหนก็ได้ครับให้มันได้เงิน
อ๋อแบบไหนก็ได้ที่ได้เงิน อืม แล้วคิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะกลับไปที่บ้านไหม
ไม่รู้เลยครับ เขายิงกันตั้งนานเขาไม่หยุด
เขาไม่หยุด แล้วเราอยากกลับบ้านไหม
อยากครับ
ถ้าเทียบกันระหว่างอยู่ที่นี่ ที่เมืองไทยกับอยู่ที่บ้าน เราอยากอยู่ที่ไหน มากกว่ากันถ้าเลือกได้
ที่นี่ครับ
ทำไมอ่ะ
มันมีโรงเรียนแต่ว่ามันมีโรงเรียนสนุกที่นี่มันไม่มีดิน
ที่นี่ไม่มีดิน เอ้าไม่ชอบเหรอดินอ่ะ
ชอบครับแต่ว่ามันไม่มีมันไม่มี แบบ โกหกแบบที่มันจับติดมือ
เป็นยังไง
ผุ่นผุ่น
ฝุ่น อ๋อมันไม่มีฝุ่นที่นู่นมีฝุ่นนะคะ
มีครับ
อ๋อ อืม
รถไปแล้วก็ผุ่นมันเยอะแล้วก็มันติด สุด
อ๋อ ขับรถไปฝุ่นมันเยอะชุดเลอะฝุ่นที่แต่ที่นี่ไม่ไม่มีแต่ที่นี่ร้อนนะที่เมืองไทยร้อนที่บ้านร้อนหรือเปล่า
ไม่มีครับ ไม่ร้อน
อาอากาศก็น่าจะดีสิถ้าอย่างนั้นนะ
ที่นี่แต่ว่ามันมีพัดลม
อ๋อมันมีพัดลมโอเคแก้ไขปัญหาได้ก็คือมีพัดลมก็ไม่ร้อนเออแต่ที่บ้านที่บ้านอากาศเย็นอากาศดี
จริงครับ
ถ้ามีโอกาสนี้ครูนกเล็กจะได้ไป เที่ยวบ้านไซดอนขวัญไหมเนี่ย
มันไกล
ไกล ต้องต้องนั่งรถ นานกี่วันเนี่ย
รถไฟแล้วก็ นั่งรถแบบที่ไปสะพานรีเวอร์แบบนั้น
อ๋อ
ไปถึงเจียงใหม่แล้วก็นั่งรถแบบนั้นครับ
อืมก็ต้องนั่งข้ามฝั่งไปอีก แล้วเราคิดว่า อีกกี่ปีเราถึงจะได้กลับบ้าน
ไม่รู้เลยครับตัวเล็กอยู่
ยังไม่รู้เลย
ครับ
อืม
ทำงานก็ไม่ได้
ยังทำงานก็ไม่ได้ยังเด็กอยู่เนาะเรียนหนังสือก่อนโอเคอ่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมพูดคุยกันในห้องเรียนครูนกเล็กนะคะ
ครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ